คำเตือนเนื้อหาที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อไปนี้ อาจจะมีความรุนแรงและค่อนข้างน่ากลัว ไม่เหมาะสมกับเด็กกะโหลกกะลาที่วิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์ ถ้าเตือนแล้วยังทำเมินก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย ผมชื่อทานากะนาเกชิ เป็นคนว่างงานอาศัยอยู่ที่โตเกียวกับครอบครัว แต่ที่นี่มันที่ไหนล่ะเนี่ย มีแต่หินโล่งๆสุดลูกหูลูกตา เราไม่คิดว่าจะมีที่แบบนี้ในโตเกียว และยิ่งกว่านั้น ทำไมเราถึงโป๊ และก็เจ้าพวกนี้ เย้ยสัตว์ประหลาด นี่คือผู้กล้าเขาปรากฏออกมาจริงๆ เย่เย่พวกเราชนะแน่ๆ ไม่ต้องกลัวนะผู้กล้า ท่านถูกอัญเชิญมาเพื่อช่วยเหลือโลกใบนี้ ท่านมีโชคชะตาที่ยิ่งใหญ่ต้องแบกรับ ฮะ อะไรนะ อ๋อ เข้าใจละ หรือนี่เป็นความฝัน ก่อนหน้านี้เราอยู่ที่บ้านกับครอบครัว เฮ้อ ดูนี่สิ มีคนหนึ่งยังไม่ตาย ชอบ เรากำลังทำอะไรอยู่ที่บ้านนะ เอ๊จำอะไรไม่ได้เลย ท่านผู้กล้า ท่านผู้กล้า เอ๋โทษที อย่าเพิ่งเหม่อสิ ท่านยืนอยู่ต่อหน้าราชานะ เกิดอะไรขึ้นดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ค่อยสนใจเลย มันทำใจเชื่อยากนะว่าเจ้าจะกอบกู้โลกนี้ได้ ว่าไงนะ กอบกู้โลกใบนี้ ผมกำลังถูกคาดหวังให้ทำอะไร อาณาจักรของพวกเราถูกลุกรานจากเผ่าเอโปโล เราต้องการพลังของท่านเพื่อต่อกรกับพวกเขา ไม่มีทาง คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร มันเป็นไปไม่ได้สักนิด ผมไม่ใช่ทั้งอัศวินและจอมเวท เป็นแค่คนว่างงาน บอกตรงๆ ผมช่วยอะไรไม่ได้ เมื่อกี้ว่าไงนะ กำลังจะบอกว่าเจ้าช่วยไม่ได้งั้นเหรอ เมื่อกี้เจ้าได้ยินไหมลูกพ่อ ได้ยินค่ะ ได้ยินชัดเลยค่ะ นั่นคือที่เขียนไว้ในคำทำนาย ใช่เขาแน่นอนท่านผู้กล้าในตำนาน แฮ่แฮ่แฮ่ เฮ้อมีแต่ของอร่อย ช่างเป็นฝันที่ดีจริงๆ ไม่มีเหตุผลที่เราจะปฏิเสธมัน ตอนนี้ฉันขอกินให้เต็มที่ก่อน เติมไวน์ค่ะท่านผู้กล้า ขอบคุณครับ อือหือ พวกเขาดูน่ารักกว่าที่คิดจริงๆ ดูเหมือนเราจะเป็นที่นิยมของสาวๆเลยนะเนี่ย คิดเหรอว่าแกจะหนีฉันได้ ไม่นะ แกแจ้งความแล้วใช่ไหม ไม่ ฉันยังไม่ได้แจ้งเลย ได้ยินแบบนั้นแล้วค่อยยังชั่วหน่อย สติของผมเหมือนจะหายเป็นพักๆ ผลข้างเคียงจากการอัญเชิญหรือเปล่า มันอาจจะมีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้นที่โลกของคุณก็ได้นะ ฉันคิดว่าคุณคงกลับไปที่นั่นเป็นครั้งคราว มันน่าจะตรงข้ามมากกว่า ผมอาจจะใช้ชีวิตที่นั่นตามปกติ และมาที่นี่ตอนที่หลับ พรุ่งนี้จะเป็นศึกชี้ชะตากับชนเผ่าเฮปาโล ชัยชนะของผู้กล้ามันถูกบันทึกไว้ในหนังสือพยากรณ์ พอได้ยินคุณพูดอย่างนั้นผมก็รู้สึกมั่นใจขึ้นมา ค่ะท่านผู้กล้า นี่แล้วผมต้องสู้ยังไงบ้าง ผมอยากมีอาวุธวิเศษดีๆสักอย่าง ไม่ต้องห่วงเมื่อถึงเวลาเราจะปกป้องผู้กล้าด้วยชีวิต ได้ยินแบบนั้นค่อยอุ่นใจ ว่าแต่คุณไม่มีพวกเวทมนต์หรือไม่ก็พวกปืนเหรอ เอ๋หยุดถามแล้วไปกันเถอะ เหวอจะทำอะไรนะ แผลเย้ย หืออย่างกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ไม่เป็นไรพวกเฮปาโลถูกสังหารโดยกองทัพแนวหน้า แล้วหน้าที่ของผมต้องทำอะไร อีกไม่นานผู้กล้าจากต่างโลกจะทำลายผนึกของเฮปาโล และนำเราไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา หน้าที่ของท่านคือเปิดประตูบานนี้ เหวอสุบ เฮ้ย นั่นอะไร หือ ว้าไอ้พวกนี้มันตัวอะไรเนี่ย ขอบคุณท่านผู้กล้า ประตูที่ท่านเปิดจะพาเราไปสู่โลกของท่าน ผนึกถูกทำลาย พวกเราเป็นอิสระแล้ว นี่คือข่าวด่วน จู่ๆก็มีฝูงของสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ออกมาทำร้ายผู้คน ขอให้ทุกคนอยู่แต่ในบ้านและหลีกเลี่ยงการออกมาข้างนอก อ้า